ศาลรัฐธรรมนูญสั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ทันทีอีกหนึ่งคนเหตุมีลักษณะต้องห้ามเมื่อวันที่สามพฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญประชุมศึกษาคดีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรผู้ร้องส่งคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง ว่าสมาชิกภาพของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของนายสำลีรักสุทธีสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งศูนย์หนึ่ง วงเล็บ หก ประกอบมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ หรือไม่โดยผลการพิจารณาศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องแล้วเห็นว่ากรณีเป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคหนึ่งประกอบพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง มาตรา เจ็ด วงเล็บ ห้า จึงมีมติเอกฉันท์รับคำร้องนี้ไว้พิจารณาวินิจฉัยและให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาต่อศาลรัฐธรรมนูญภายใน สิบห้า วันนับแต่วันที่ได้รับสำเนาคำร้องทั้งนี้สำหรับคำขอให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา แปดสิบสอง วรรคสองนั้นศาลโดยมติเอกฉันท์เห็นว่าข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏเหตุอันควรสงสัยว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องจึงมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้องหยุดปฏิบัติหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนับตั้งแต่วันที่ สาม พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ จนกว่าศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยรายงานข่าวแจ้งว่าสำหรับรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบแปด วงเล็บ สิบ ได้กำหนดลักษณะต้องห้ามของบุคคลมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งว่าเคยต้องคำพิพากษาอันถึงที่สุดว่ากระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการหรือต่อตำแหน่งหน้าที่ในการยุติธรรมหรือกระทำความผิดตามกฎหมายว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กรหรือหน่วยงานของรัฐหรือความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ที่กระทำโดยทุจริตตามประมวลกฎหมายอาญาความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนกฎหมายว่าด้วยยาเสพติดในความผิดฐานเป็นผู้ผลิตนำเข้าส่งออกหรือผู้ค้ากฎหมายว่าด้วยการพนันในความผิดฐานเป็นเจ้ามือหรือเจ้าสำนักกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์หรือกฎหมายว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินในความผิดฐานฟอกเงินขอขอบคุณข้อมูลจาก ทีนิวส์ ขอบคุณค่ะ